สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงวันเช็งเม้งของทุกปีนะครับ ซึ่งเป็นช่วงของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน ก็จะเริ่มมาไหว้วันพระบุรุษที่สุสานกัน ซึ่งจะเริ่มต้นกันประมาณช่วงสัปดาห์แรกของเดือนเมษายน แต่ปัจจุบันด้วยสภาพการจราจรที่ค่อนข้างจะติดขัด ปัจจุบันจึงได้ขยายระยะเวลาไปเป็นในช่วงวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึงวันที่ ห้า เมษายนของทุกปี และเชื่อว่าเป็นช่วงที่ประตูมิติของสวรรค์ นรก หรือภพภูมิต่างๆ เปิดขึ้น ซึ่งทำให้สามารถให้ดวงวิญญาณเนี่ยสามารถเดินทางมารับของไหว้ได้นะครับ ครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นก็ขอเล่าประวัติตำนานวันเช็งเม้ง เกิดขึ้นมาในสมัยของราชวงศ์ถัง โดยขุนนางต้นราชวงศ์โจว ที่ที่เป็นผู้กำหนดพิธีการไหว้หลุมศพนะครับ ต่อมาในสมัยของพระเจ้าฮั่นเกาจู ผู้สถาปนาราชวงศ์ฮั่น เป็นคนเริ่มตำนานการทำความสะอาดสุสานก่อนเริ่มการไหว้ เรื่องก็มีอยู่ว่าพระองค์ระลึกถึงบิดามารดาผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว จึงเดินทางกลับบ้านเกิด แต่ก็จำไม่ได้ว่าสุสานของบิดามารดานั้นอยู่ที่ไหน จึงขออธิษฐานต่อเทพบนสวรรค์ด้วยการโปรยกระดาษสีขึ้นฟ้า หากว่าปลิวไปตกยังป้ายสุสานใด พระองค์ท่านก็จะถือว่าสุสานนั้นเป็นของบิดามารดา หลังจากนั้นมาประเพณีการทำความสะอาดฮวงซุยและทาสีป้ายหลุมศพให้ดูใหม่อยู่เสมอ จึงเป็นที่นิยมปฏิบัติกันต่อมา พื้นที่ทั่วไปนะฮะ โดยทั่วไปเลยของสุสาน สุสานแห่งนี้ก็เรียกว่าสุสานสุขสมบูรณ์สองนะครับ ก็กว้างนะครับ พื้นที่ พื้นที่ด้านหลังตามหลักฮวงจุ้ยเลยนะครับ ก็จะต้องมีภูเขา
แต่นี่คือหมดคือไง
ครับ เป็นภูเขา
คือไม่มีโอกาสได้อย่างเงี้ยบ่อย
นะครับ ส่วนด้านหน้าตามความเชื่อเลยก็จะต้องมีบ่อน้ำซึ่งอยู่ตรงจุดที่ไกลออกไปตรงนู้นเลยนะครับ เขาจะสร้างบ่อน้ำไว้ ที่เห็นมีผ้าใบกางไว้เนี่ยก็คือวันนี้เขามากันนะฮะ ส่วนที่ไม่ได้กางไว้ก็อาจจะมาบ้างแล้ว หรือยังไม่มา
ๆเอาแบบมาแปดก้อนค่ะ ใส่แว่น
แซว
อันนี้คือของทางนี้นะ
บนหลุมเนี่ย
กันยา
พอเรามาถึงนะครับ
ดีใจจะตาย
เราก็ จะมาตกแต่ง รอบหลุม ให้สวยงาม วันนี้ที่ใช้ก็จะเป็นกลีบดอกดาวเรือง และดอกบานมะม่วงครับ โรยให้ทั่วเลย เพื่อตกแต่งให้สวยงามนะครับ ในช่วงนี้ก็จะมี พี่น้องชาวจีน ในประเทศไทย อื่นๆ ที่มาไหว้เหมือนกัน วันนี้เราก็เจอเพื่อนบ้าน นะครับ บ้านนี้เขาครอบครัวใหญ่ มีพี่น้อง ลูกหลานหลายคน วันนี้สำหรับเรา ก็มาน้องชาย แฟนน้องชาย แฟนผมแล้วก็ลูกชาย ส่วนหลานคนอื่นๆติดธุระ หมดเลยมากันไม่ได้เลยนะครับ
แต่นะถ้าถ้ายิ่งเล่นเยอะทำอะไรเยอะก็เป็นอย่างนี้
ถึงช่วงเวลาที่เราจะเริ่มไหว้กันแล้วนะครับ เราจะเริ่มไหว้กันที่เจ้าที่ก่อน หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเริ่ม มาไหว้คุณพ่อคุณแม่ กลางครับ
ชอบชอบเลย เป็นเรือเลย
เพื่อนๆครับ หลังจากที่เสร็จพิธีไหว้สุสานแล้ว ครอบครัวเราก็ไปทานข้าวกันที่ ร้านครัวป้าใหม่นะครับ ตอนแรกเลยก็เป็น ปูผัดผงกะหรี่ ถัดไปนะครับก็เป็นปลาหมึกผัดไข่เค็ม แล้วก็มาต่อด้วยปลากระพงทอดน้ำปลา ผัดผักรวมมิตร แล้วก็ตามด้วยห่อหมกทะเลนะครับ สรุปเรื่องราวประเพณีวันเช็งเม้งของเราก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ติดตามคลิปต่อไปของเราขอบคุณมากครับ